สวัสดีค่ะพบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือ หน่อไม้ผัดไข่ค่ะส่วนผสมไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีกระเทียมสับ มีไข่ไก่สองฟองแล้วก็หน่อไม้สดนะคะหน่อไม้สดต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ในใต้คลิปได้เลยนะคะ เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันได้เลยนะคะ จากนั้นก็เอากระเทียมใส่นะคะ ใส่กระเทียมได้เลยผัดจนหอมนะคะ ผัดจนหอมนะคะ จากนั้นก็ตอกไข่ใส่ได้เลยค่ะ
ไปไปไป ไปยังอยู่ไปเราขายเลย
ตอกไข่ใส่ได้เลยนะคะตอกไข่แล้วก็ผัดได้เลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะเมนูนี้นะคะ งั้นก็ใส่หน่อไม้ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะใส่หน่อไม้ ใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะ ง่ายมาก แล้วก็ผัดให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ อีกนิดหนึ่งนะคะไม่มีอะไรมาก เป็นอาเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ดูค่ะน่าทานไหมคะหน่อไม้ผัดไข่ค่ะ ง่ายมากค่ะเมนูนี้ลองทำดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ